คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่ารัฐบาลเริ่มมีการผ่อนปรนนะครับมาตรการในการคุมเข้มโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าทุกทุกท่านทุกๆคนก็ยังคงที่จะต้องดูแลตัวเองปฏิบัติตนเองอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อที่จะให้ห่างไกลและก็ลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละนะฮะทีนี้เราจะต้องปฏิบัติยังไงแล้วก็ดูแลอย่างไรกันบ้างเราจะมาพูดคุยนะครับกับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมหรือว่าหมอกอล์ฟนั่นเองครับสวัสดีครับหมอกอล์ฟครับ
สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีค่ะ
Happy Birthday ครับพี่โอ สวัสดีนะค
อ่
<laughs> ขอบคุ
รับ
า
ณค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วสูตรที่หมอกอล์ฟเคยบอกในเพจบ่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
กินร้อนช้อนตัวไม่สุมหัวชัวร์ล้างมือ
อืม
อ่า
นะครับ อย่าเพิ่งคิดสั้นอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายตอนนี้เรามาช่วยกันฆ่าเจ้าไวรัสก่อนดีกว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ เรื่องของการชัวร์ล้างมือนี่สำคัญ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าล้างมือแบบไม่ถูกวิธี ใช้เจลแอลกอฮอล์ที่มันไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
อ๋อ
หรือเสื่อมคุณภาพหรือความเข้มข้นไม่เหมาะ
อืม
มันก็ไม่ได้
ครับ
อย่างเช่นแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ที่ขายเยอะเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าไปใช้ที่มันเหมือนกับว่าความเข้มข้นไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
ค่ะ
คือความเข้มข้นเนี่ยที่เหมาะเลยนะครับก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่
ค่ะ
ถึงไม่เกิน
า
เก้าสิบ บาง
อ่า
ค่ะ
คนคิดว่าเฮ้ยเอา เก้าสิบ มันดีกว่าเหรอไม่ใช่เพราะว่ายิ่งเยอะเนี่ยนะครับปรากฏว่าการที่เราจะสัมผัสกับมือเราเนี่ยมันได้แป๊บเดียวแล้วเหย
ค่ะ อ๋อ
อ๋ออ๋อแอลกอฮอล์มันระเหย
อีกอีกประเด็นหนึ่งคือไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยครับมันทำให้เปลือกนอกของไวรัสเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
แข็งตัวและแอลกอฮอล์ไปฆ่าไวรัสเองไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นกลายเป็นไปปกป้องไวรัสเองอีก
อืม
เอาสรุปคือมากๆไม่ใช่ว่าจะดี
ไม่ใช่จะดีใ
คือต้องอยู่
ต้องไม่เกินเก้า
ช่
ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
สิบ
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
แล้ว
แล้วทีนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการเช็คยังไงอะคะอย่างบางทีเนี่ยตอนนี้มีเจลแอลกอฮอล์รวมถึงแอลกอฮอล์พ่นเนี่ยออกมาขายเยอะแยะเต็ม
อ่ะ ครับผม เยอะ
อืม
ไปหมดแต่บางอันเนี่ยก็รู้สึกว่าพ่นไปแล้วโอ้โหแสบผิวหนังมาก
มาก
หรือบางอันเนี่ย เหมือนไม่ได้ผลน่ะเหมือนไม่ได้ฆ่าเชื้อเขาเคลมว่าเจ็ดสิบ
คือ
เจ็ดสิบจริงหรือเปล่าเราจะดูยังไง
คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้จริงๆอ่ะมันต้องเป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
เอ
ค่ะ
ฟังชื่อนี้ว่าเอทิลหรือไอโซโพรพิลแต่ถ้าเกิดเป็นเมทิลคำ
ทิล
ค่ะ
ว่าตัว M เมทเนี่ยไม่ได้เพราะ
อืม
อืม
เมทิลจะเป็นน้ำยาล้างเล็บ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้ผมจะทดสอบให้ดูว่า
อ๋อ
แต่ไม่ได้ทดสอบว่าเป็นเอทิลหรือเมทิลนะ
ค่ะ
ครับ
ทดสอบว่าอันนี้เป็นเอทิลแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันถึง เจ็ดสิบห้า หรือเปล่า
อืม
อืม
เขามีอย่างนี้ครับสมมุติว่าเราเอาไอ้เจ้าเจลแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยครับหยดกับตรงหมึกพิมพ์
อืม อืม
ค่ะ
หมึกพิมพ์นี้อ่า
คืออันเนี้ย คือคุณหมอคุณหมอเอ่อมีสลิปนะครับที่จะ
สลิปสลิปโค้ดใช่
ค่ะ
มีตัวหมึกพิมพ์อยู่
ใช่
อืม
นะครับ
เดี๋ยวผมจะหยดลงไปแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันถูแล้วเนี่ยนะครับมันจางหายเลยนะแสดง
อืม อืม
อืม
ว่ามันความเข้มข้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ได้แยกเอทิลกับเมทิลนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมทิลหรือเอทิลก็ละลายหมด
อืม
อ๋อ
เครื่องดื่มชูกำลังก็ยังละลายเลย
ก็ยังละลายอ่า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 
อืมค่ะ
อ่ามาดูก่อนมาดูอันที่อันที่น้อยกว่าก่อนนะครับ
ค่ะ
หยดลงไปดูนะครับหยดไปเรา
อ่า
อันนี้นะคะก็คือจะน้อยกว่า
ก็ถูๆนิดนึง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
น้อยกว่าเจ็ดสิบห้าน้อยกว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
น้อยกว่าเจ็ดสิบห้าเลยนะคะ
ให้ดูก่อน
ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็น X brand แล้วกันนะ
อ่า X
อ่า
X brand
band น้อยกว่าเนี่ยคือตรงนี้คือน้อยกว่าสีเขายังเป็นอย่างนี้อยู่
อืม
เขายังไม่หลุดนะ
ก็ไม่ค่อยจาง
ยังไม่ค่อยจาง
ก็ไม่ลอก
ไม่หลุดเลยอ่ะแทบจะไม่หลุดเลย
มาเทียบกับอันที่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
อืม
ชุบชุบนี่เราก็ถูเหมือนกัน
โอ้โหแป๊บเดียวครับ
ดูความแตกต่างครับ
เดี๋ยวเมื่อตะกี้เนี้ยท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นหรือถ้าสังเกตดีๆจะมีบาร์โค้ดเหมือนกันมี
คุณผู้ชม
คิวอาร์
อ่าที่ผมเขียนว่า
code
ภายในผมจับเวลาสองวิเมื่อกี้
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หายหมดเลยคุณเอกนี่มายากลหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ความเข้มข้นต้องถึงความเข้มข้นต้องถึง
ไม่ใช่มันคือ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันคือการสามารถทดสอบได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ให้เราได้เห็น
ใช่
ค่ะ
ใช่แล้วผมก็มีท่าล้างมือด้วยถ้าเกิดสมมุติเราใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยท่าง่ายๆเจ็ดคำที่เรา
กันเลย อ่า ครับ
ที่เราทำกันเนี่ยจะได้ท่องถูก
ครับ
ค่ะ
คำท่าที่หนึ่งคือคำว่าปรบก็คือปรบมือ
อ่ะปลบอย่างนี้นะคะ
คุณหมอเราเราเราล้างให้ดูเลยได้ไหม
นะปรบมืออ่าได้ครับ
อ่ะ
นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเนี่ยอ่ะเจลแอลกอฮอล์ที่คุณหมอได้หยดลงไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือความเข้มข้นถึงเท่าไหร่ฮะ
สมมติหยด อืม ครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วเป็นยี่ห้อที่มีมาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ็ม พี ได้รับการรับรองจากอย.เป็น
อ่า
food grade ด้วยนั่นหมายถึงว่าไม่ระคายเคืองผิวมีการ
ครับ
ค่ะ
ถนอมผิวได้ด้วย
ครับ
อืม
แล้วแพทย์ผิวหนังรับรองด้วย
คือ อ่านะครับเป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมล่าสุดเลยนะครับจากทาง เอ เจนั่นเองนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
มาหยดให้ผมหน่อยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าหยดเจลแอลกอฮอล์แล้วล้างอย่างไรอ่า
ท่าที่หนึ่งคือปรบมือเราปรบแบบนี้เลย
อ่ะ
ปรบแบบนี้
ท่าที่สองคือหลังมือเพราะฉะนั้นเราท่องคำว่าหลังปรบ
หลัง
อ่า
หลังต่อไปหน้ามือหน้าคือคำว่าซอก
มือ อ
อืม
ปรบหลังหน้าแล้วนะครับต่อ
๋อ
อืม
ค่ะ
ไปปั้นครับชูกำปั้น
อืม
ปั้นครับ
อ๋อปั้นด้วย
เออเนาะ
ต่อไปโป้งครับรูดนิ้วโป้ง
โป่งอ๋
โป้ง
แต่เราแถม
อ
อ๋อ
นิ้วอื่นด้วยนะเพราะว่าทุกซอกนิ้วมีหมด
อ๋อ
ค่ะ
นะครับต่อไปลายครับคือลายมือ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ข้อครับคือข้อมือ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นปรบหลังหน้าปั้นโป้งลายข้อเจ็ด
โอ้โห
อื
ข้อเอง
ครบเลย
มค่ะ
เจ็ดท่าใช้เวลาประมาณถ้าใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยคือ
ครบเลย
สี่สิบถึงหกสิบ วิ
นะแต่ที่ต้องย้ำเลยก็คือต้องเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ได้มาตรฐานนะครับ
นะครับ ใช่
ค่ะ
มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งสำคัญนะคุณหมอ
ค่ะ
อืม
อย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราล้างเจลแอลกอฮอล์เราก็จะกลัวบางคนบอกว่าอุ้ยแล้ว
ครับผม
มันก็ต้องเจลแอลกอฮอล์ที่มีสารบำรุงผิวอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าถูกไหม
ขอหน่อยขออะโลเวล่าหน่อยสิขอวิตามินบำรุงผิวหน่อย
อันนี้สำคัญไหม สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าล้างไปมากๆบางคนเนี่ยมันมือมือแห้งหรือระคายเคืองนะครับ
ไหมฮะ อืม
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็ก็ควรยี่ห้อที่ดีก็ควรจะมีพวกนี้ด้วย
ครับผมสิ่งสำคัญนะครับต้องบอกเลยนะฮะนี่ก็คืออะโลเวล่า
อืม
อืม
อ่า
นะครับมีจะมีส่วนผสมอยู่ในเจลแอลกอฮอล์นี้ด้วย
มีไหมมี
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ไหมมี
มีแน่นอน
อืม
ค่ะ
นะครับที่จะทำให้ผิวผิวผิวพรรณของเราก็มันไม่ระคายเคือง
ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่
ไหมครับ
อ่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับเราอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่ากระบวนการผลิตเนี่ยนะครับผมคุณโอคุณหมออันนี้คือเป็นแบบ
ครับผม
food grade เลย
food grade แปลว่าถ้าเราสมมุติเราเผลอสัมผัสเอามือเข้าปากเนี่ยครับก็คือ
อืม
อืม
ไม่เดือดร้อน
คือล้างสะอาดหยิบจับอาหารเข้าปากได้เลย
เข้าปากได้เลย
นี่คือสิ่งที่หลายๆคนกังวลใช่ไหมพอเจลล้างมือแอลกอฮอล์ทำไมกลิ่นดูมันแรงแล้วไม่กล้าไปหยิบจับอาหารแต่อันนี้เป็นแบบ
อืม ใช่ อืม
food grade เพราะฉะนั้นปลอดภัย
ปลอดภัยใช้แล้วมือไม่แห้งเพราะว่ามีอะโลเวล่า
อืม
นี่ได้กลิ่นหอมด้วยครับ
ใช่ฆ่าเชื้อโรคนะครับผมได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นอันตรายและอย่างที่คุณโอบอกก็คืออะโลเวล่าก็คือว่านหางจระเข้
ค่ะ ค่ะ
นะครับและมีวิตามินถนอมผิวนะครับมีเอกสารที่ยืนยันใบการันตีตรวจสอบได้ด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับผมที่สำคัญนะครับเรานำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันตรงนี้เนี่ย
อืม
หลายๆท่านเห็นนะฮะมีทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกัน
อ่ะ อันนี้นะคะ
เจ็ดชิ้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณโอเปิด
เริ่มจากอันนี้ค่ะ
โชว์ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้นะคะ
อย่างที่คุณโอโชว์อยู่นี่นะครับเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ขนาด สามสิบมิลลิลิตร
อันนี้ไว้พ่นวัสดุสิ่งของต่างๆ
ค่ะ
อ่าอัน
อ
อ่า
นี้เอาไว้พ่นนะครับ
ทำความสะอาดตัวเองก่อนก่อนจะเข้าสมมุติว่าเรากลัวว่า
ืม
อ่า
รองเท้าที่เราย่ำไปเนี่ยจะมีเชื้ออยู่ใต้พื้นหรือเปล่าพ่นพื้นรองเท้าก่อน
ครับ อ๋ออันนี้
ได้กี่ขวดคะ
ก็ได้
พ่นก่อนอันนี้ในเซตนี้มีทั้งหมดสี่ขวด
อืม
สี่ขวดนะคะ
ต่อไปครับเจลแอลกอฮอล์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นี่
ก็คือแบบนี้
นั่นคือขวดนี้
อันนี้
นี่
อันนี้จำนวนสองขวดอันนี้ก็คือไว้ล้าง
ค่ะ
ใช่ล้างมือเรา
ล้างมือ
ล้างมือ
ล้างมือเรา
อันนี้อันนี้สำหรับมือเรานะ
อันนี้ล้างมือ
สำหรับมือเรา
ครับ
ค่ะ อันนี้กี่ขวดนะคะ
และสุดท้ายก็คือขนาด หนึ่งพันอะไรนะครับ
อันนี้กี่ขวดนะ
อันนี้สองขวด
สองขวดและขนาดหนึ่งพัน
แล้วก็ขนาดหนึ่งพันมิลลิลิตร
นี่
อันนี้หนึ่งขวด
อืม
อ่านะครับก็เอาไว้เอาไว้ล้างเหมือนกันไว้เติมไว้อะไรต่างๆเหล่านี้ได้
ค่ะ เอาไว้เติมไหมเติมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
หมดเลย
หรือเอาไว้บ้าน
นะครับ นะทั้งหมดทั้งเซตนี้นะครับคุณผู้ชมครับเจ็ดชิ้นในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม ค่ะ
คุณ ราคา
คุ้มคุ้มคุ้ม
โอเคเลยนะ
ใช่
ด้วยฟู้ดเกรดขนาดนี้แล้วก็แอลกอฮอล์ที่สามารถฆ่าเชื้อได้
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีวิตามีวิตามินบำรุงผิวนะครับมีว่านหางจระเข้ด้วยเก้าร้อยเก้าสิบ
ติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อนะครับโทรได้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด แล้วก็ที่ ไลน์ at call จุด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด มี C A L L ด้วยครับ at แล้วก็ C A L L แล้วก็จุด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามสิบมิลลิลิตร สี่ ขวด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สอง ขวด แล้วก็ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ทั้งหมด หนึ่ง ขวด รวมทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับผมอืม
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
โอ้คุณเอกและก็หมอก๊อฟขอลาไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ